สวัสดีจ้าคุณแม่ มาหรือยังเอ่ย ตอนนี้สามทุ่มเป๊ะเลยว้ายตายแล้วสามทุ่มเลยนะจ๊ะ อืมมาแล้วมาแล้ว อุ้ยตายแล้วมาพึบพับพึบพับพึบพับ อืม อืมมาแล้วจ้ามาแล้วอ่ะสวัสดีสามพันหนึ่งร้อยสามพันสามแม่ เออ อ่ะเมาส์มอยพูดคุย อุ้ยสนั่นหวั่นไหวหมด นะฮะพอลงปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บอือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดราม่า เออ รักก็ดี ไม่รักก็มีเออ นู่นนี่นั่นเนาะอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะทุกคนก็เต็มที่แล้วนะ ส่วนในเรื่องของแนวทางน่ะ นะ จะมาหรือไม่มาก็อยู่ที่ดวงแต่ต้องบอกว่างวดนี้บนแล้วนะเธอฉันบนแล้วนะ อืม นี่สาม สามตัวตรงตรงสัก งวดหนึ่งในรอบปีก็ยังดีนะเธอเพราะว่าสามเราได้สามตัวเปี้ยงป้างกันก็คือปีที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เลยได้แค่สองตัว ได้สองตัวมาโดยตลอด สามตัวต้องเข้านะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยคือเกือบแล้วสามตัว นะจ๊ะ จริงๆอ่ะเราหวิดสามตัวมา หลายงวดมากแต่คือละอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้สองตัววะเออสองตัวก็ยังดี เออเนาะ อ่ะสวัสดีจ้ะแม่ นะกินข่าดิจ้ะอะไรนะกินข่า นะกินข้าวหรือหรือไงคุณแม่ นะจ๊ะ อ่ะ ฝากด้วยนะจ๊ะแม่แม่ รัฐบาลไทยลงแล้วนะ บอกบอกไว้แค่ตัวเดียวก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวบอกมากไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอาในกลุ่มให้เก้านะจ๊ะงวดนี้ชอบเก้า เนาะ เอาเก้านะ เออ เออเอาเก้านะงวดนี้นะแม่นะเอาเก้านะ อ่าอุปกรณ์ทั้งหกหลักได้ทำการเอ่อพร้อมที่จะแสดงผลแล้ว เออ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เลขเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ เออ นะ
เก้าหกตัวเลย
อีดอกออกงั้นเขาก็ บินซินลาดเลยนะเผาเลยนะมึง อืมออกออกมาแล้วอะไร เออบ้าบอ อ่ะ อนุไล่เลเวลให้หน่อยก็คืออ่ะเดี๋ยวเราให้เปิดก่อน อ่ะใครที่รอกำไร มีมีรอเจ็ดเนาะ รอเรือรอเจ็ดนี่ก็คือ อ่ะโอเคเอารอเจ็ดก่อนแล้วก็สอห้าเนาะ โอเค อ่ะ ฟังนะแม่สามเดินทั้งวันค่ะเจ๊เออใช่วันนี้สามเดินดี ขออนุญาตนะจ๊ะใครที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ จริงๆแล้ววันนี้เราเปิดให้ไปแล้วแต่มันไม่พอ นะคะไม่พอมีแต่คนทักแล้วก็เนาะอย่างว่าแหละเพราะว่าปกติกลุ่มเราอะเราให้เข้าก็คือ ไม่มีจำคือเดิมก่อนหน้านี้เราเราไม่มีการให้ ซี เอฟ สินค้าและได้เข้ากลุ่มพอเรามาให้ ซี เอฟ สินค้าให้บูชาวัตถุมงคลน่ะ คนแบบโอ้โหเนืองแน่นมากนะแต่งวดนี้ชอบเก้าจ้ะ เออคือเก้ามาอ่ะก็ก็คือปังแล้วเนาะเออเพราะว่าก็เราก็ ใส่รองเท้าวิ่งอยู่แล้วเราก็เออ เป่าลูกโป่งลอยได้อยู่นะเออแล้วแต่เลย จะก้าวเอกชนหรือรัฐบาลหนูเลือกเอาเลย เออแล้วแต่คิดว่าเอกชนอ่าเอกชนกับรัฐอ่ารัฐบาลอันไหน support ได้ดีกว่า ก็เลือกอันนั้นนะลูกนะ เออบอกแม่หนูชอบเอกชนค่ะก็คือมีตังค์ไม่ถึงแปดสิบบาทก็ ไปได้อยู่นะเออแม่บ้าบอ ต้องรัฐบาลนะจ๊ะเออเผื่อจะได้สักหกล้านอันนี้ก็แล้วแต่ชอบอ่าแต่วันนี้ชอบเก้าก็แล้วกันเอาแค่นี้ก่อนเนาะบายบายก่อนเนาะแต่จริงๆโอ๊ยไม่ต้องมาให้นั่งพูดหรอกว่าเก้าอะไรอ่ะป่านี้ไปยันไหนตอนไหนแล้วเธอเลขอ่ะ ใช่ไหมคนจกโยโอ้โหเลขเจ๊ฟองเบียร์ลงกลุ่มปึ๊บปับออกไปแล้วจ้า สามนาทีโผล่นู่นแล้ว Google อ่ะโอเค เนาะ อ่ะขออนุญาตตั้งดีๆก่อนอ่ะกลุ่ม วี ไอ พี ก็หนูให้นะ ขอคนที่อยากเข้าแล้วก็ ขอคนที่โอนไม่เกิน สี่ทุ่มครึ่ง ถ้าเกินสี่ทุ่มครึ่งไม่ได้แล้วนะแม่ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจฟังแล้วก็ดีอาให้ตั้งใจฟังดีๆก็แล้วกันตื่นเต้น อ่ะ เพราะว่า ต้องพูดตรงๆเลย มันตาแตกอะมันตาแตกอะ มันตาแตกมากอะแล้วก็คือเราอยากให้แบ่งปันกัน เออ มีแต่คนถามหา อืมพอถามหาแล้วพอมาแล้วก็ เงียบ อืม
บอกชอบหนึ่งห้าค่ะ
อะไรนะ
ลูกเพจบอกชอบหนึ่งห้า
อ่ะก็เรื่องของเขาไง เออเขาจะชอบอะไรก็เรื่องของเขา อืม
ระวังเก้ากับหัวนะคะเจ๊
อะไรนะ
ระวังเก้ากับหัวนะคะ
ระวังก้าวกลับหัว หนูก็เวลาดู เวลาดูเขาประกาศผลหนูก็กลับหัวสิคะลูก กลับหัวมองมันจะได้เป็น อ่า เนาะ เนาะ หรือว่าสมมติว่าเราดูเราดูแบบเขาประกาศผลทางทีวีอย่างเงี้ย ถ้าหนูกลัวก้าวมันจะกลับหัวหนูก็เอาทีวีตั้งกลับหัวไว้รอเลยนะ <laughs> เวลามันออกผลมาเราก็จะได้แบบ เออ เนาะ แต่คนก็จะติคนคนก็จะกลับหัวนะคะ
คุณกุ้ง
เอออย่าไปทำเลย
กุ้งกิ่งค่ะแม่เมื่อวานโอนแล้วไม่ได้คิวโค้ดเข้ากลุ่ม
สงสารเขาเดี๋ยวเลือดเดี๋ยวเลือดตกหัวนะ อ่ะ อะไรนะ
คุณกุ้งกิ่ง แม่เมื่อวานโอนแล้วไม่ได้ คิว อาร์ โค้ดเข้ากลุ่มเลยค่ะ
เอายังไม่ได้ คิว อาร์ code เข้ากลุ่มเราเรามีข้อความนะแม่ลองขึ้นไปดูด้านบนแล้วเขาก็จะบอกว่า อ่า มีปัญหาติดขัดตรงไหน โทรโทรได้นะ เรามีเรามีเบอร์โทรนะ
ระวัง
เออศูนย์สามห้าสี่สี่ศูนย์สามแปดศูนย์นะ เบอร์โทรเรานะคะ เออ อ่ะ โอเคเริ่ม อ่ะ เริ่มต้นที่ อันเนี้ยจะบอกว่า